ฟรีไฟครบรอบ 4 ปี แต่ว่ากิจกรรมแจกฟรีก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมแจกฟรีอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bps นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีรับไอเทมฟรีนะครับผมสำหรับสายฟรี น่าจะถูกใจสิ่งนี้น่าดูเพราะว่ามันเป็นชุดที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ ชุดที่เอามาแจกเป็นชุดที่สวยเลยแหละเนาะแล้วก็สายฟรีคนที่ไม่ได้เติมก็เอาได้ชุดไปแต่งตัวเท่ๆเอาไปอวดคนอื่นได้นะครับ วิธีการที่จะเอามาฟรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับกิจกรรมมันจะอยู่ตรงหน้าปฏิทินตรงนี้นะครับปฏิทินตรงนี้แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ ในแถบกิจกรรมนะเลื่อนมาด้านล่างมันจะมีเห็นไหม7วันสวยเด็ด 7 ชุดนี่นะครับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่ 30 ถึงวันที่ 5 นะครับเราต้องลงเล่นตามภารกิจที่มันบอกนะครับ แล้วเราก็จะได้โทเค็นรูปอันนี้มานะครับ celebration token ก็คือรูปเขาเรียกว่าพลุที่มันคนฝรั่งเขาชอบระเบิดกันนะ <laughs> นั่นแหละ เหมือนกันนะครับ เราได้มาวันละ 5 นะ ภารกิจมันก็ง่ายเลย อันนี้ก็คืออะไรสังหารศัตรู1คนลงเล่น 30 นาที login เนี่ยเห็นไหมครับ login ก็ได้แล้ว เป็นภารกิจสายฟรีง่ายๆนะครับทำ damage 1,000 โอ้โหอันนี้ลง CC แมตช์เดียวก็ได้ละนะครับทำ damage 2,500 เนี่ยเห็นไหมมีแต่ภารกิจง่ายๆครับ เราเก็บโทเค็นอันนี้ไปนะครับผมเราก็จะไปแลกของในวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 นะครับ น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ไหมวันที่ 4 วันที่ 5 น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ไหมครับ นี่ไงเสาร์อาทิตย์หน้านะครับ เสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะถึงเนี่ย วันที่ 4 วันที่ 5 เนาะครับ เราสามารถเอาโทเค็นนี้ไปแลกได้ ชุดที่มันเห็นชัดๆเลยก็คือ 3 ชุดนี้ แต่เราไปดูกัน แต่ว่าตรงนี้เรากดรับไปก่อนนะครับ จริงๆผม <laughs> รับไปแล้ว แต่ว่าเพิ่งรู้สึกตัว บอนี่ไง ชุดที่เราเห็นเลยก็คือนะครับ จะเป็นชุดกวางชุดนี้ เนี่ยเห็นไหม จะเป็นเซตกวางเซตนี้ครับ สวยอยู่นะ ผมยังไม่มีครับ ผมชอบหัวมันมากเลย หัวมันน่ารักดีครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยเห็นคนใส่แล้วอะไร อันนี้ก็เป็นกางเกงของมันนะครับ เซตทั้งเซตก็ตามรูปแบบเมื่อกี้ ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยเห็นใครใส่นะ แต่ว่าผมว่าหัวมันน่ารักมากๆเนี่ยเห็นไหม หัวมันน่ารักมากๆเลยครับ อันนี้ชุดแรกนะที่เราเห็นกันตรงหน้าปก ส่วนชุดที่ 2 จะเป็นชุดเหมยลี่อันนี้นะครับผม กล่องลิโป้เตียวเซียน <laughs> กล่องลิโป้เตียวเซียนจะเป็นชุดเตียวเซียนอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นชุดหมีนะครับ ก็คือใส่แยกไม่ได้ เป็นแบบชุดหมีนะครับ ใส่แยกไม่ได้ แล้วก็มีน้องแพนด้าเกาะไหล่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าอันนี้นะครับ มันจะเป็นหมวก เอ้ย เป็นทรงผมอย่างเดียว เราสามารถใส่แยกได้ อย่างอื่นผมไม่รู้นะครับ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าในกล่องที่เอามาให้แลกมันจะเป็นชุดแบบไหน แต่ว่าชุดที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้เท่นะ ผมว่าหัวมันเท่มากเลยครับเนี่ย <laughs> เมื่อก่อนผมก็ใส่นะครับ หัวนี้เท่มากเลย มีชุดผู้หญิงด้วย แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเอามาแลกไหม ในกิจกรรมมันบอกว่า 7 ชุดครับ ในกิจกรรมมันบอกว่า 7 ชุด แสดงว่ามันต้องเอามาให้แบบเยอะแยะแน่ๆเลย เดี๋ยววะ กิจกรรม กิจกรรมหายไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมกดรับไปหมดละ ผมกดรับไปหมดแล้ว กิจกรรมมันเลยหาย โอเคครับ ก็นั่นแหละนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ 30 คิดว่าบางคนอาจจะรับไม่ทัน ก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ไปรับกันได้นะครับ ในที่ผมบอกเมื่อกี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ